หลบด้วย
ทีเดียวดีกว่าทีเดียวดีกว่า
โอ้โห นี่ปากหรือว่าสีลิปสติกวะ
เออฟิลเตอร์มันแรงมากอ่ะอันเนี้ย
เดี๋ยวปั๊บ สวัสดีทุกคนนะครับ
ไม่เราพูดได้นะระหว่างรอเลือกฟิลเตอร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ว้าว
บ
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เราก็จะมาอ่ะ
ครับ
เกริ่นกันสักหนึ่งก่อนอ่ะ อี พี เก้าเราจะ on ดูดิเลขสวยมาก
ยังไง
อี พี เก้า on วันที่เก้า
เฮ้ยเดือนเก้าเหรอ
ใช่
ไม่ใช่เดือนเดือนเดือน
อ๋อเดือน
พฤษภา
เดือนห้าเดือนห้า
อืมเนาะ
ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
ครับผม
ครับผม ก็วันนี้ อี พี เก้าจะมาแล้วใครรอดูอยู่บ้างครับผม
ใช่ อีกแค่ครึ่งชั่วโมงเองทุกคนอี
ใช่
พี เก้าก็มาแล้ว
ครับ
อี พี นี้เด็ดมากเลยนะ
เฮ้ย
โอ้จริง
spoil เลยเหรอ
มันมันมันเป็นอะไรที่แบบ คือ
คอขาดบาดตาย
แปดที่ว่าดีแล้วเก้าดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครบอก
ถ้าเปรียบดัง
ดีทุกตอน
กระดาษทิชชู่นี่ยังไง
อ่ะแต่ก็ดีมากเหมือนกัน
ถ้ากระดาษทิชชู่ต้องพกมาเยอะไหม
ไม่ต้องนะไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เอาแล้วต้องพกอะไรครับ
ต้องพกไหม
โหพี่
พกอยู่พกหน่อยพกหน่อย
อี พี นี้ต้อง
พกหน่อยพกหน่อย
ใช่ต้องพกใช่
ใช่
เออ
ใช่ครับ
อี พี นี้ต้องพกเยอะจัดจัด
ใช่ครับ
แต่อย่างที่เราบอกไปคือทุกแบบว่า
นี่นี่
อี พี ต่อๆไปก็คือไม่มีกราฟลงเลยครับ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
เออ
อี พี นี้ก็แบบขมสุดๆนะฮะ
ครับผม ก็อย่างที่ได้เห็นใน teaser แล้วเนอะว่า อี พี นี้จะเกิดอะไรประมาณไหนบ้าง
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะ มีทั้งแบบมีทั้งอ่ะอารมณ์สวิงเหมือนเดิม
ครับ
ใช่ใช่
อันนี้ใช่
มีคอนเซ็ปต์ของเรื่องเลย
ครับผมแล้วก็มาลุ้นกันนะฮะว่าน้องครามเนี่ย จะป่วยขนาดไหน
เฮ้ย
ใช่ไหม
แล้วเราจะทำยังไงต่อ
แล้วจะจะจะเกิดอะไรขึ้น
จริง
ระหว่างที่ป่วย
ครับ
พาราช่วยได้ไหม ต้องรอดู
จริงครับ
อุ้ยม่อนหัวแค่เนี้ย ม่อนเหลือแค่เนี้ย
พี่พัก
ครับ พูดอะไรหน่อยไหมข้างหลัง
ครับผม
สวัสดีครับ
ก็
ครับ
Hello everyone
อ่า
Good
ขอเห็นตาให้แม่ครบสองข้างหน่อย
evening นะครับ Hope to you in enjoys the Two Worlds อี
ครับ
พี nine today uh, and don't forget for hashtag Two Worlds อี พี nine นะครับ
ครับ ใช่สำคัญมาก
อี พี
อี พี nine เออโอ้ยเบอร์แล้วอ่ะ ก็ฝากด้วยนะครับทุกคนครับ อย่าลืม hashtag Two Worlds อี พี nine นะครับ
ครับ
ครับผม
Two Worlds
แล้วก็ฮัลโหลฮัลโหลนะทุกคนก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะโหบอกเลยว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ทุกคนต้องเตรียมทุกอย่างเลย
อะไรบ้างครับ
มันมีครบรสชาติ
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นทิชชู่
ทิชชู่
ไม่ว่าจะเป็นยาดม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
ถังออกซิเจน
เออก็
โอ้ย
เอ้ย
ต้องเหรอ
เอาไว้ให้ตัวเอง
spoil ก็คือมีฉากมีฉากใน
เป็นปอด
teaser
อุ้ยฉากหนึ่งใน teaser
teaser ใหญ่อ่ะ
อะไรอะอะไรอะอะไร
เป็นฉากฉากหนึ่งทุกคน
ครับ
เบบีนั่งดีๆลูก เบบีนั่งดีๆลูกอ่ะ
เออ
ยาดมยาดมเตรียมยาดม
เดี๋ยว
นี่นี่
จริง
นี่
ไม่ก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะเอาออกไหมไม่เอาไว้เท้า
เออจริง
เอามา
อ๋อ
ฮะ
ไหมเอาไหม
เอาเอาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เอาให้ผม
ครับ นี่ ส่วนวันนี้เรามาเจอกันพอดี
อืม
ครับ
มาเจอกันพอดีนะฮะก็เลยมาไลฟ์สดพร้อมกันเลยนะครับผม
ใช่บังเอิญ
ใช่ครับ
ครับ
ไม่บังเอิญ
บังเอ้า
อ่ะบังเอิญก็ได้เออบังเอิญ
แหมแก
ครับผมเออบังเอิญบังเอิญ
เออนะครับตื่นเต้นมากนะ
ครับครับ
ที่จะได้ชมภาพยนตร์เรื่องอ่ะ
ได้ชม
ฮะ
ภาพยนตร์แล้วเหรอ
ฮะ
ไม่เขาบอกว่าเขาอาจจะแปลมาไงดีใจที่
นี่
อ๋อ
จะได้ดู อี พีเก้า
อ๋อ
yeah we are so excited too ครับ
ใช่ ใช่เหมือนเขาจะบอกว่าซีรีส์ของเราคือเหมือนภาพยนตร์
อ่า
เฮ้ย
นะครับ
ดีเลยครับดีเลยครับ
อ่า
อ่าพี่ไทยกับภูผาแข่งกันหล่อใช่ไหม
พี่ไทยกับภูผาแข่งกันเหรอใช่ไหมยังไง
ไม่ต้องแข่งหรอกครับ
เออ
หืม
ภูผาชนะอยู่แล้ว
ผลลัพธ์ก็เห็นเห็นกันอยู่เฮ้ย
ให้เขา ให้เขาวัดกัน
สูสีครับสูสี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 
โอเค เอาผมยอมให้คุณนะผมยอมให้คุณหน่อยอันนี้เออ
เฮ้ยเอาเว้ย เรื่องที่มันจริงอะมันก็ต้องจริงอยู่แล้ว
ยอมยอมตามอายุครับฮะ
ครับ ฮะ
ฮะ
ฮะ อะไรครับ
ไม่ยอมเลยนะ
แต่จังหวะหัวเราะเมื่อกี้มีจิตอาฆาตฝังอยู่นะผมรู้สึกได้
เออเสียงกิ๊ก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 
อืมไอ้พักขยับไปตรงนี้หน่อยดิ
อ่า ครับพาเห็นไหมนี่
เออเอ
แล้วเข้ามาเข้ามาเออ
อยืนอย่างนั้นเลยยืนอย่างนั้นเลย
หรือว่าจะมานั่งตรงนี้เลย
ตรงนี้ก็ได้ครับ
เออ
สองคน
ไม่เป็นไรครับไม่ไหวแล้ว
ไม่เอามาเหรอ
อืม
โอเค
สวัสดีครับทุกคน
ครับ
โพแบบ not late yeah not late ครับ
ก็ อี พี นี้นะครับรับรองว่าสนุกเพลิดเพลินแน่นอนนะครับ
เข้ามาเข้ามา
แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กกันด้วยนะครับผมก็
ครับ
ใช่ ใช่ใช่
Two Worlds อีพี nine
อ่าใช่ครับ
เอ้ยเราไม่ต้อง เราเราพูดเล่นแบบคุยเล่นก็ได้
เฮ้ยพี่
เออ
แบบว่าแบบเห็นพักมาทีไรอ่ะก็แบบว่าต้องมาแบบเฮ้ยพักจะเป็นคนที่แบบคอยแบบ
คอยฝาก
คอยนำในการฝากซีรีส์ของพวกเราไง
อืม
ครับ
แต่ทุกคนอาจจะอยากเห็นพักพูดเล่นคุยเล่นกับทุกคนบ้าง
เรายังไม่เบื่ออีกเหรอ
อ๋อ
เออ
พี่
อะไรนะกับทุกคนกับทุกคน
อ๋อ โอเค
ไม่ต้องคุยกับเราไง
โอเคโอเค
อืม
อ๋อ how is your day guys today is so happy and um hope you
อ่ะ หนึ่ง
ครับ
happy too นะ
ครับ
อืม
yeah yeah
Yeah, hope you all happy.
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี Hello International Fans ด้วย
Hello.
อ่า
นะครับ ใช่ใช่
ซี อี โอ ท่าน
ใช
เอ๊ะเอ๊ะเมื่อ่กี้เมื่อกี้ผมเห็นธงชาติ
ซี อี โอ
ครับ
บราซิลด้วย
อุ๊ยจริงปะเนี่ย
ทักทายบราซิลหน่อย
โอ
Hello Brazil
้
เตียโม
อาเตียโม
Hola Brasil.
โอลา
yeah
Tô chegando que fala Oi Brasil
แย่อุ้ยเลยเหรอ
โอ้
เป็นไงเป็นไง
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งสิ
ออกไปก่อน
ไปเรื่อยครับไปเรื่อย
ครับเตรียมเช็ดชู่ไว้แล้วจ้า
นี่อ่าเตรียมเลยเตรียมเลยครับ
จริงเหรอจริงเหรอ
นี่มาฮาวโคคโย
เร็วเร็วเข้ามาเข้ามา ครับผม
อ่า
Hello from Myanmar มิงกะลาบา
อ่า
มิงกะบา
Japan โคบัง
มิงกะ
เจแป
วา
บาโคบังวามินา
นคอมบังวา
ใช่ครับ
안녕하 세
ซัง
เออ
요
ยู เอส เอ
ยู เอส เอ
Hello
เออคอมบังวาถูกแล้ว
Florida โอ้
Good
hello
เอ้ย Hello from นนทบุรี
evening อ๋อสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
Xin
ซินจา
ซินจ
chào
ซินเจ้
า
Xin chào
า
เอา
อุ้ยในนี้มีใครจะมาหาเพราะเราวันที่สิบหกไหมนะอาทิตย์หน้าแล
ครับผม
อุ้ยอุ้ย
โอ้
้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใช่ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยซื้อบัตรได้ที่ไหนนะ
Ticket Melon
Ticketmelon นะ ฮะ
If you want to come to visit us at the final E P,
อุ้ย
แน่
ผม
we can buy ticket at Ticket Melon.
แน่
ถ้าถ้าอย่าหาว่า spoil เลยนะ อี พี สิบที่อยู่ในโรงนี่ผมบอกเลยว่าน่าจะน่าจะสุดมากๆอ่ะ
โอ้
ก็ผมเสียทิชชู่ไปแล้วสองแผ่นอะ
คือ
เฮ้ย
คือเอ้ย
เฮ้ย เออซับน้ำตาเหรอครับ
ซับน้ำใจอะไรอะครับ
เอ้ ยดีที่เป็นน้ำใจ
ครับ
ครับผม
หลายรอบโอเคไม่แต่แต่ผมบอกเลยว่าจริงๆแบบ
อืม
เราจะได้ดูแบบในโรงภาพยนตร์อ่ะแล้วแบบโรงแบบในพารากอนอ่ะสยามภาวลัยมันต้อง
ครับ
อืม
ปังมากๆนะครับผม Two Worlds ผมบอกเลย
ใช่ใช่ จะได้เห็นภาพที่คมชัดแล้วก็เสียงที่ตึบ
ใช่
โอ้โห
คุณจะได้เห็น
หมายถึงลำโพง
คุณจะได้คุณจะได้เปรียบเทียบหน้าภูผากับคุณไทยได้แล้วนะครับ
ได้ครับตึบ ครับผมว่าตึบขนาดไหน
ว่า
เอา
ไม่ใช่
<laughs> ตึบหรือตุ๊บนะฮะ
ครับผมแต่ อี พี นี้เราเจอกันเยอะอยู่นะคุณภูผา
ใช่ครับ
ครับผม
อืม
เราก็เจอกันเยอะเลย
บอกเลยว่าเป็นอี พี ที่น้องครามน่ะสบายที่สุด
ยังไงครับพี่
แต่รอดู
โอ้ยไอ
โอเคได้เลย
เดี๋ยวรอดู
รอเจอกันใน space เลยผมพูดแค่นี้
ให้ให้ภาพเล่าเรื่องอะครับ
ผมรอ space เลยวันนี้พร้อมแฉเอ้า
อ่า
ครับเอ้ย
แฉอะไรก่อน
คือ
แฉตัวเอง
อ่า
เออ
มา
สาวผม
พี่พี่
มามา
น้ำตาลคนนั้นคือ
แม็กขยับมาฝั่ง
ได้ได้อยู่
ใคร
นี้ครับ
ครับ
น้ำตาลสองคนครับ
อุ้ยนี่
ฮะ
Two Worlds Official บอกว่ามีอะไรพิเศษไหมจ๊ะ
โอ้โห
เฮ้ยมีกะเพราอะไรอะวันนี้
อะไรอ่ะ
ฮะ
กะเพราหมูกรอบไข่
มีเมนูวันนี้
กะเพรา
ดาว
มีเมนูอะไรพิเศษ
อุ้ย
วันนี้ไม่รู้แต่สิบหกมีเมนูพิเศษแน่นอน
เลิศ
เออ
อืม ใช่แต่แค่วัน
มาก
นะครับ
วันนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าหลากหลายรสชาติแน่นอน
ครับ
ไม่รู้เมนูอะไรแต่เป็นเมนูที่กลมกล่อม
ใช่
เออเออ
เอาอย่างนี้ดี
ใช่
เออจริง
กว่า
นี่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 แล้วยังไงเนี่ยจมูกพี่จะบีบไม่บีบเนี่ยตอนเนี้ยงงหมดแล้วดูดิดูดิ
จริง
ไหนจมูกใคร
ดิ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 มันเปลี่ยนเองเออช่างมันเถอะ
จมูกบานเหรอ
หรือหรือต้องให้ดีดให้ให้มันหายบาง
เอ้ย
เออ
หมายถึงดี
<laughs>
นายพี่แม็กดีดให้หน่อยให้มันหายบานหน่อยครับ
จมูก
โอ้
โอ้โห
โอ้
เฮ้ยผมเพิ่งเห็นแวบๆอันนี้ประเทศ
ครับ เออ
อันนี้อาร์เจนติน
ไหนไหน
ไม่ได้ครับ
าเย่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 ไม่ชัวร์ครับ
Are you sure? Are you sure?
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ เม็กซิโกเมื่อกี้
เม็กซิโกเหรอ
เม็กซิโก
อ่าเม็กซิโ
เอาเหรออ๋อ
เม็กซิโก
ก
เม็กซิโกก็ hola นะ
อุ้ยมีสเปนด้วยมีสเปนด้วย
Hola hola
Hola, I'm from Spain. India, hello.
เย้
Nice to meet you all.
Love you
อ๋อ
คำทักทายจากเปรู
นัท
ว้าว Hello Peru fans.
Hi from Thailand
อ่า
สวัสดีทุกคนนะครับ
Max อ่ะ Max เข้ามาหน่อยคุณ Max นี
อ่า แม็กลิน่โด
Yes มันบังเดี๋ยวเดี๋ยว
so cute
อ่า
ไม่เป็นไร
เข้ามา
อิตาเลียนนี่อิตาลีก็มีแน่ๆล่ะ
ไม่เป็นไร ไม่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 
ครับ
อเมริกา
หรือ หรือเรายกโทรศัพท์
คุณพี่ไทยจะร้องไห้ไหมนะ
ครับต้องรอดูครับ
โอ้ย
อุ้ย
ใช่ใช่เราจะไม่ spoil ก่อน
ฮัลโหลพี่แม็กซ์
รอดูครับฮัลโหลิ
จร ง
อืมแต่น้ำตาพี่
ฉันเป็นแฟน
ฮัลโหล
ไทยหาดูยากมากทุกคน
ชาวอาหรับไทย
อาหลับเหรอครับตื่นมาก่อนอะไรวะ
ใช่
อาหลับอยู่
มุกเก่ามาก
จริง
ครับ
อะไร
อ่าเอาว่าเรามา spoil ก็ไม่อยากพูดนะแต่บอกว่า
จริงเพราะว่าจริงๆใน
โห
เออ
ตัวอย่างใน teaser มันก็
คือ
spoil ไปค่อนข้างแบบ
ใช่ใช่ใช่
เยอะนะเยอะ
ใช่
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 เยอะอยู่
ใช่ใช่เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าฝากแฮชแท็กนะผม
คืออยากจะ
อ่า
ทุกคนมาเล่นกันเยอะๆนะครับแต่ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้ว
ครับ
อี พี ที่คุณได้โอ้โหปั่นแฮชแท็กกันแตกแตนแน่นอน
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
อืมจะมีจะมี
อยากให้
topic ขึ้นมาอะไรเยอะแยะไปหมดอยากให้เลยฮะ
ครับ อยากให้อีก อี พี เนี้ยจะเป็น อี พี สุดท้ายที่เราจะดูกันทางบ้านแล้ว
อืมอืม
ใช
อ่า
แล้วก็อ่ยากจะให้ อี พี เนี้ยอยากให้ แฮชแท็ก อีพี
อ
เก้า ของเราติดเทรนด์ไปแบบเยอะๆนานๆเลยนะครับผม
ืม
อ๋อแล้วผมขอเสริมอีกอย่างหนึ่ง
ถ้าเป็นไปได้แบบอืมอืม
อ่า
คือ Two World เนี่ยมี S ด้วย
อ่า
อ่าอย่าลืมนะทุกคน
อ่าอย่าลืมนะคือคือ
มีอะไรนะ
ใช่
คือรอบรอบที่แล้ว
ตาม
Two World มี
เหมือนเหมือนเขา
S
ตามที่น้องนัดพินเอาไว้เลย
H อ่า
อ๋อ
นะ
H
คราวที่แล้วแฮชแท็กไม่ไม่ติด
ครับ
ไม่เออ
S
ใช่
ใช่มีเยอะ
ขึ้นเทรนด้วยเหมือนกันใช่
แล้วก็เลยแบบอ่า
อ๋อโอเค Two Worlds อีพี
Two Worlds
อี พีเก้า
เก้า
yeah Two Worlds อี
อี พี เก้า
พี
ครับครับครับ
Hello everyone if you
nine from Laos
อ่ามา
hashtag uh, fr- uh from X Twitter
อ่า
ลาวนี่สบายดีปะ
so don't don't
สบายดีบอก
ใช่
forget to, uh two worlds have S นะ
yes
ครับผม two worlds E P nine don't forget to play hashtag
ไม่อยากให้จบเลยค่ะยัง อี พี เก้ายังไม่จบแต่มันก็
ยังนะ
ใช่ครับก็
ใกล้จบ
คือบอกบอกเลยว่าแบบ
ฝากฝากทุก
เชื่อไหมผมผมมีอะไรพูดอย่างหนึ่ง
อืม
หลังจากใครที่ยังไม่ได้มีบัตรนะ
อืม
ที่สามารถมาดูแฟนเอ่อมาดู
อืม
อ่า
Final อี พี กับพวกเราได้ในวันที่สิบหกอะครับ
อืม
อ่า
หลังจากดู อี พี เก้า แล้วอะเขาจะตัดสินใจซื้อทันที
เฮ้
จริง
เฮ้ย
ยเออ
ผมบอกเลย
ได้ได้ได้
ใช่ไหม
แต่ระวังแต่ระวังนะจะหมดก่อนหรือ
แล้วเขาจะรู้สึกว่าอืม
แต่เราใช่
เปล่า
ได
ใช่
ตอนนี้เพราะว่า
ก้ลัวอย่างหนึ่งกลัวบัตรหมดพี่
อืม
เขาบอกให้คุณปั่น
พอทุกคนจะ
X เยอะๆหน่อย
ได้
ใช่
ได้ครับแล้วก็ที่ผ่านมามันมีบางวันที่พี่ต้องแบบถ่ายงานอยู่
ถ่ายงานเออจริง
อ่า
ขอโทษครับขอโทษครับทุกคน
จริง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 เบบีครับ
ใช่
ครับ แล้วคือไอตอนที่พี่พักบอกคือเหมือนจริงนะ เพราะว่าแบบพอดูตอนเก้าแล้วอะเราเหมือนเราจะอยากแบบมาดูบทสรุปไปพร้อมๆ
ใช่
เออเออ
กันอะเพราะมันจะแบบ
ใช่โอ้โหมัน
โหแต่แต่ spoil ไม่ได้ครับ
เนอะ เออ แต่บอกเลยว่าจับหัวใจแล้วกัน อี พี นี้แล้วก็จับหลายฉากด้วยไม่ได้จับฉากเดียว
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยนี่คุณจะ
เฮ้ย
จับแค่หัวใจหรือเปล่
สื่ออะไรหรือเปล่า
อาจจะมีอะไร
า
เอ้ยเอ้ย
อะ
เฮ้ยแล้วคือมีคนเกิด
แต่ว่าอย่าลืมนะครับผมว่า อี พี สิบเนี่ยพวกเราจะได้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับใช่ในโรงภาพยนตร์เลยนะอยากให้ทุกคน
ครับผม
ใช่ครับ
มาหากันเยอะๆนะครับ
ใช่แล้วก็อยากจะ
ครับ
ใช่
ฝาก อย่างที่บอกเลยนะครับ อยากฝากทุกคนช่วยกันเล่นแฮชแท็กวันนี้ด้วยนะครับผมก็
อ่า
ใช่ครับ
เป็นอี พี สุดท้ายแล้วที่เราจะได้มา เล่นแท็กปั่นเทรนไปพร้อมๆกันนะครับก็
ไม่สุดท้ายเราเราก็ปั่นกันหมดแหละทุก อี พี
ใช่แต่เดี๋ยวอีพีหน้าเราดูในโรงไงอีพีนี้แบบเนี่ยเราแบบได้เล่น
<laughs> แต่ก็แบบเออใช่เราก็มาปั่นพร้อมกัน
อ่ามี
ด้วยกันก็อยากเชิญชวนนะครับ
พี่แม็กโผล่หน้ามาหน่อยค่ะ
นี่ครับ
การการโผล่มาด้วย
ทุกคนออกไปให้หมดเลยเดี๋ยวจะอยู่คนเดียว
การการ
มี
เดี๋ยวดูเลย
ด้วย
มีมีคนบอกว่า
ครับ ครับ
วันนี้เรามาถ่ายงานอะไรกันเอางี้มันเป็น
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกหรอก
เซอร์ไพรส์ big surprise ของ
ใช่ครับ
จริงทุกคนถ้าอยากรู้สบายอะไรต้องมาวันที่สิบหกนะค
Two Worlds เลยนะ ทุกคน
มา
รับ
อ่าแล้วก็อย่าลืมด้วยถ้าอยากรู้หนักๆเลยนะครับ
อืม
ต้องเปิดไอ
แม้ว่า
ชี อี วนไป
ถูกต้องและที่สำคัญนะครับ
แล้วก็
ติดตามได้เลยนะ ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเราก็คือ
ครับ
Two Worlds underscore official
อ่า อ่า
yes
จริง
ครับ
นะ ทุกคนจะรู้เลยว่า big surprise รอทุกคนอยู่ครับ
ใช
ใช่ครับ
อืม
จ่ริงผมเอ๊ะอันนี้ผมแอบมา
เออ
ไอ้เบลมคุณแอดมิน ไอ ชี อี ก่อนนะฮะ
อ่าอ่าครับ
ครับ
คุณลงตัวอย่าง อี พี เก้านะแต่คุณพิมพ์
ครับ
อี พี สามได้ยังไงแอด
นี่อยู่เหรออยู่เหรอ
เออ
ไม่รู้อยู่ไหมผมพูดไปก่อนนะฮะฟ้องนะครับไม่ได้หรอกนะแบบนี้
อ้าว
แอดมินสวัสดีครับ
จริง นี่ทุกคนหยุดนะ พวกเรือผีต่างๆ ตอนนี้
ไหน
<laughs> หยุดเลยนะทุกลำผมจมหมดเลยนะ
มีเรืออะไรบ้าง อืม
They are so cute yeah
เย้ ขอตอนพิเศษ
ขอตอนพิเศษนะคะ เอาบอกพี่เขตเลยครับ
นี่ไงทุกคนก็ดูตอนปัจจุบันวนไปสิ
ใช
ใช่
่
มีคนถามดูวีเก็ต
โอ้ย
Do we get Jao and why you tonight?
เจ้าแอนวะ
ว้า
Do we get
I don't know, maybe
maybe
เกลียดว่ะ
maybe maybe อาจารย์คะหนูขอ drop ค่ะสิบหกหนูจะไปดูหนังค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
จริงๆไม่ต้อง drop ก็ได้มันตอนเย็นครับผมทุกคน
ใช่
อื
มันตอนเย็น
ใช่
ม
นะ ก็เรียนก่อนแล้วก็มาหาจี
นี่ทำตามคุณหมอได้เลย
แสดงว่าอ้ายฉีอี้ไม่ให้จบไงอีกสามเอ้ย หรือว่าเขาต้องการจะแบบเอ้ยอ้าย
อ๋อ อยากให้วนใหม่เหรอ
นี่เขาบอกว่าต้องมีห้าสิบ
คิดอะไรกับเราปะเนี่ย
เอ้ย
อี พี โอ้โห
แต่จริงเรื่องนี้ทำได้นะห้าสิบ
ครับ
อี พี อ่ะ
โอ้โห
ห้าสิบ อี พีเลยเหรอ
ทำได้ทำได้
เออ
นิยายแบบ
น้องนัทจะทำเหรอครับ
อ๋อผมผมพร้อมเล่นนะ
เออ
ไม่แต่คือนิยายคือแบบแบบถือว่าเป็นสิบตอนที่
นะ
กลมกล่อมมากครับผม
ครับเดี๋ยวให้ยืมกล้องโทรศัพท์ไปถ่าย
ครับ
เฮ้ย
หา
production production
ถ้าเป็นกล้องโทร
production กันเองครับ
แบบย่อมๆนะกัน
ถ้าเป็นกล้องโทรศัพท์ทุกคนจะดูหรือเปล่า
แต่หมายจะ ใช่
ดูไหมแต่ acting จริงเลยนะ
ดูไหม จริงแต่ใช้กล้องโทรศัพท์นะ
แต่จะดูไหม แต่ดูไหมเออ
เอ
ยืดเถอะ
อ
เขาบอกว่า
อืม
Is กัน or Mac taller น่าจะ
Is gonna back taller wow
การการการสูงกว่า
กันนิดนึงป่ะสองสามมิลนะไอ้สองสามเซน
การสูงกว่า สอง
สองสามปี
ครับ
สูงกว่า
ตัว three centimeters นะครับผม
ครับ
ว้าว
yeah but Mac more handsome than me นะครับโอ้
โอ้
โอ
ย
้
เรื่องแบบเนี้ยต้องให้คนอื่นพูด
เอาทำไมผมพูดให้ไม่ได้หรอ
มันมันแบบไอ้นี่ไงบางคนเขาก็แบบเฮ้ยการรอกว่าเขาบอกพี่แม็กรอกว่าแต่ว่าให้ให้ทุกคนตัดสิน
อืม เอางี้เอางี้ ผมรู้แล้วเราต้องถามคนนอก
อ่า
พี่มอสพี่พักครับ
ใช่
พี่กันพี่แม็กใครหล่อกว่าครับ
โอ้โหยังไม่ต้องถามน้องๆ
<laughs> นะครับ
เฮ้ยกันเหรอ
พี่อยู่แล้ว
เอ้ย
แค่
เนาะ
ถ่ายนู่นถ่ายนี่ผมก็แบบโอ้โหกรีดการแล้ว
เฮียหล่อมากนะฮะ อุ้ยมีภาษาเกาหลีด้วยทุกคนมีใครอ่านภาษาเกาหลีออกไหม
ผมอ่านออกครับพี่
อ่ะจัดไป
พอได้อยู่พอได้อยู่
อ๋อ
อ๋อ
안녕하세요
อ่า
อ่า
โอเค
คาสมิด
안녕하세요
안녕하 세
า
사랑 해 요
요 We are love you all
อ่าโอเค Love you from Brazil Hi Hola
โอลาลา
Hola hola
อะไรเนี่ย
I say everyone is handsome โอ
โอ้
ว้
้
โห
า
but but you know what what I mean, right? But to to everyone said in speak in Thai อ่ะ
อืม
Yeah, but you understand what I said. Not give me some cuteness อ่ะจัดหน่อยสิเอ็กโยหนึ่งสองสามเออ
หนึ่งสอง
นี่นี่นี่อย่างนี้อ่าผมทำไปแล้วนะฮะดีน่าสองพันโอนมาด้วย
บางเฟรมละเล่นละเล่นละเล่นละละ
อุ้ย แรงมาก
เออบังไป
เล่น
แรงมาก
จริงหน้าผมเหลือครึ่งหนึ่งเพราะคุณนะ
เอ้ยแบบ
เออ
แต่คุณก็ครึ่งหนึ่งเพราะผมเหมือนกันอ่าโอเคโอเค
โอเค
นี่คน
อุ้ยพูดเมื่อกี้ใจแป้วแล้วนะ
คนตรงกลางปลอดภัยสุดคนตรงกลางปลอดภัยสุด
ไม่ บ้าไม่พูดอย่างนั้นหรอก
ใช่
ครับผม
อืม
สวัสดีค่ะ from ฟิลิปปินส์ Mabuhay
โอ้ Mabuhay มี from Belgium ด้วย from Belgium
โอ้เบลเยียมไฮ
Hi อี พี ละหกชั่วโมงได้ไหมคะฟี Vlog Week
เยอะ วาย
Walk we
Walk Week เหรอ
ถ้าหกชั่วโมงจริง ห้ามหลับ ห้ามไปเข้าห้องน้ำทำได้หรือเปล่า
อืม
ผมว่าทำได้
ทำได้ไหม
ถ้าจะหลับก็น่าจะเป็นนักแสดงเนี่ยหลับก่อน
อุ้ย
ดูอ่ะ
แกก็แรงเกินนะครับ
ใช่ ครับ
กัปตันทำดีข่าวไปสิบสิบสิบอยู่แล้วครับ
อ่า
นี่มีแต่คนบอกว่ารอ Two Worlds อี พีเก้า
ได
ค้รับ
อีกแค่สิบหกนาที
มาโอเคทุกคน
นี่
อืม
ตอนนี้ก็อีก สิบห้า นาทีทัวร์จอแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพวกเราก็ต้องแบบมีภารกิจภารกิจกันต่ออีกเล็กน้อยนะครับดังนั้นนะผมวันนี้ฝาก
ครับผม เออ
ใช่
ด้วยนะครับ
ครับผม
แป๊บนึงก่อนไปก่อนไป
ผม
ครับ
พี่แม็กหยุดหลอกก่อนได้ไหม
เอ้
อื
ย
ม
พี่ไม่ต้องตอบ
แต่ว่าแต่ว่า
เฮ้ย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 พี่แม็กจิ้มแก้มโอนห้าร้อยค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนจ่ายเงิน เฮ้ย อืม
เอ้ย
อ่ะอ่ะให้สิงเขาหน่อย
เฮ้ยเอา
นี่ไง
อุ้ย
ไม่ใช่จิ้มเกม
เขาไม่ได้บอกแก้มใครซะหน่อย
อ่าเฮ้ยแต่อยากเห็นพี่
อ่า
โอนมาด้วย
แม็กจิ้มแก้มตัวเองด้วยอ่ะไหนไหนดูซิไหนดูซิอ่ะน้องขยับมา
จริงเหรอ
อันหนึ่งพัน
อืมไหน
จี๊บกี่นิ้วอ่ะ
สองนิ้วไปพี่
เอ้ยแล้วแต่สิเ
สองนิ้วเลย
เออ
ออ
ไม่ชินเลย
เออ
ครับผม
เบบีตัวเล็กไม่ไหว
อืม
ครับ ตัวเล็กครับ
ใช่เดี๋ยวกัน
ไหน
แล้วโอนเข้าบัญชีใครครับเนี่ยห้าร้อย
ก็เดี๋ยวบัญชีผมก่อนก็ได้
บัญชีกลางแล้วกัน
โอเค
เฮ้ยทำไมเราเร็วจังเนี่ย
บัญชีกลางบางซื่อแห่
เดี๋ยวบัญชีผมก่อนก็ได้เดี๋ยวบัญชีกลางให้แบ่งกันคนละร้อยพอดีเลยห้าคน
เอ้ยนั่นมันสถานี
จิ้มแก้มตัวเองจ้า โอเค
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
Hi everyone
Hello everyone.
เอ่อ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมกับ
อืม
hashtag two worlds
ทัวร์
ต้องมีต้อง
อี พีไนน์ นะครับฝากด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้บอกเลยว่าม่วนจอยแน่นอนนะครับ อืม
เดี๋ยวเราไปทำภารกิจของพวกเรากัน
อ่ะ
ครับนั่นก็คือ
อืม
ก็คือ
นั่นก็คือเราต้องรีบกลับไปเพื่อดู
ก็คือ
Two Worlds
อ่า เราต้องมีการ
ใช่
ใช่ใช่
เดินทางนะครับผมทุกคน
เพราะว่าเราเราเดินทางกันมาไกลอยู่ครับ
ครับ
ใช่ เพราะตอนนี้เราอยู่กันที่เอ่อบราซิลอะไรอ่ะ
ฮะอะไรอ่ะ
ฮะ backdrop ยังคุ้นคุ้น
เออ อะไรอ่ะ
นะครับ
ครับผมได้เลยค่ะ
ครับผม
กันกันจิ้มแก้มโอนให้เราห้าร้อย
ฮะ
ฮะ
โอนให้เราห้าร้อยค่ะ
อ่า
ไม่มีไม่มีได้ด้วยมีแต่เสีย
ครับ
คือผมจิ้มแก้มตัวเองผมต้องโอนให้คุณห้าร้อยเหรอ
ใช่
เออ
งั้นผมจิ้มแก้มพี่แม็กดีกว่าเอ้
เอ้ ย
ย ได้ห้าร้อยอะไรอ่ะ
ครับเออนั่นก็สิงงอยู่
แม็กนัท forever
อะไรเนี่ยพวกคุณร้องเองเหรอ
อืมถ้าพี่จิ้มแก้มให้พักพี่พักจะโอนให้พี่ไหม
พี่จิ้มเลยดีกว่า
เอ้ยโอนกันเองแล้วเหรอ
เออ
อ่ะ
เออ
โอนไหม
อุ้ยห้าร้อยน้อยไปถ้าพักจะโอนอ่ะ
มีคนหิวค่าขนมเลย
นะครับจิ้มแก้มห้าคนโอนห้าพันหมายถึง
อืม ไม่ไม่ไม่
เออ
โอเคอ่ะหนึ่ง
ไม่ห้าคนโอนแค่พันแค่พันเดียวพี่กัน
ฮะ
เออว่ะอุ้ยเราตาเร็วไปนิดนึง โทษที
อ่ะงั้นก่อนไปเราจิ้มให้เขาก่อนแล้วกัน
ครับ
โอเค
นะ
อามา
อ่ะจิ้มหนึ่งสองสามแคปนะทุกคนแคปนะหนึ่งสองสาม ครับผมโอเคประมาณนี้นะ
เอ
ก็
ครับครับ
ฝากแฮชแท็กของพวกเราด้วยนะครับผม
อืม
Two Worlds อี
ครับ
พี เก้า นะวันนี้ขอให้แบบติดเทรนด์สูงๆเลยนะนะครับ
อืม
สาธุ
แล้วก็
จริง
อยากให้ทุกคนได้ดู อี พี นี้นะเป็น อีพีที่เอ่อได้
ครับ โหโคตรจะสุด
ได้เห็นอะไรอีกหลายๆอย่างเลยนะครับก็
อืมอืม เพราะว่าเหมือนกับแบบว่า
รอ
อี พี นี้เราผมเคยพูดไปแล้วว่ามันคือ เอ็ม วี พี ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบมาอะไรเงี้ย ที่แบบว่าเราดูถึงแค่แปดเนอะแต่ว่าเนื้อเรื่องอะไรต่างๆของอันเนี้ยผมคิดว่ามันคือแบบเออในใจผม
อืม
อืม
ที่แบบอยากให้ทุกคนได้ดูเพราะว่ามันมีหลาย mood หลายอารมณ์แล้วก็
ครับ
ใช่
มาหลายอย่างที่แบบว่าทุกคนจะสนุกไปกับมัน แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้มีบัตรนะครับ ก็อย่าลืมซื้อได้ที่ Ticket Melon
เมลอนครับ
อืม
หรือว่าถ้าสมมุติว่าอยากรอนะอยากรอแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อนละกัน
ใช่
แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อ อี พี สิบ อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดู อี พี สิบ ด้วยกันอะไรเงี้ยระวังบัตรเต็ม
เฮ้ยผมว่าไม่น่าพลาดนะ
เออ
ผมกลัวบัตรเต็มไม่ใช่หรอกเพราะเพราะว่า
จริงผมว่าไม่น่าพลาดนะอย่าพลาดนะทุกคน
ใช่
ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะมากแล้วด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ใช่แล้วก็วันนี้ถ้าเกิดใครมี moment หรือว่านี่ทุกคนแคปหน้าจอตรงนี้เลยก็ได้หรือในซีรีส์นะครับก็มา
ครับ
ครับ
พูดคุยกันในแท็กได้เลยนะครับ
ครับผม
ได้
อืม
โอเค อีกประมาณ สิบสาม นาทีนะครับ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปดูกัน
ซีรีส์เราก็มาแล้ว
ใช่
แล้วเดี๋ยวเรามาเข้า
อ่ะ
Space เจอกัน
อ่า
นะตอนอี พี จบเนาะ
นะครับผมนะ
ครับ
Can understand เอาน้องนัทนิดนึงอ่ะ international fans
yes
อ่ะ
ฝาก hashtag ก็ได้อ่ะ
Oh, so guys, so our hashtag today is two worlds E P nine, and see you soon in twelve minutes in for two worlds.
Yeah
And
เริ่มเล่นได้แล้วเริ่มเล่นได้
yeah
แล้ว
yeah, and uh, you guys can start uh, start trending now.
Start
And you, if you guys have any cute moments or any scene you like in the series, you guys can screenshot or capture the screen and share it in X by in the hashtag two worlds E P nine.
Yes
Yeah, Two
Yes.
and don't don't
Worlds E P nine.
don't uh don't forget the S uh un uh
Nine.
Yeah, the under S between D and E นะครับ
Yeah, two worlds.
yep
Yeah
so see you guys.
โอเค นะฮะ
ครับ
อ่ะ โอเคงั้นวันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะทุกคนครับ
เอาล่ะ อ่ะประมาณนี้
ก็ฝากด้วยนะครับทุกคน
ครับ
ครับผม โอเค let's go bye bye
ครับผมก็เจอกันใน X นะครับผมหลังสามทุ่มนะประมาณ
ครับผม
ได
สามทุ่มนะครับ
ครับ
้ประมาณสามทุ่มเจอกันครับ
ผมก็
ครับ
ครับบ๊ายบายทุกคนเจอกัน
bye bye ครับ
บ๊ายบายนะครั
บ๊ายบาย
บ
see you guys.
จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายนะนะ
ไปครับ
ไปโอเคบ๊ายบายอุ้ยทุกคนมาบ๊ายบายครับ
bye bye ครับ
เออประกอบ
บ๊ายบายครั
บ๊ายบายครับนี่
บ